แต่ปัญหาหลังๆที่เกิดขึ้นก็คือ
เน้นหนักไปสามเรื่องครับ
เมื่อวานนี้วันพุธ
เรื่องที่หนึ่งคือความเพียงพอ
ท่านรัฐมนตรี ก็ยังยืนยันว่าจะมาตอบกระทู้
นั่นคือการมอบสวัสดิการให้กับกลุ่มคนจน
ทั้งของท่าน กนวีแล้วก็ของจิรัตน์นะครับแต่ตื่นมาตอนเช้า
และกลุ่มคนผู้ที่มีรายได้ระดับต่างๆอย่างทั่วถึง
พอขึ้นไปชี้แจงบนห้องประธานตอน 8 โมงก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีแจ้งว่าไม่สามารถมาได้ผมก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ครับนอกจากว่าหนีกระทู้
ตัวชี้วัดที่สองคือความยั่งยืน นี่พัฒนาจาก อัตราการมีส่วนร่วม แรงงานของประชากร
เห็นหัวข้อแล้วไม่อยากตอบไม่กล้าตอบ
ผู้สูงอายุ และระดับการ
แต่หลายๆ ครั้งถ้าเป็นกระทู้ของฝากฝั่งรัฐบาลด้วยกันเองถามกันเองชงกันเองตบกันเองกินกันเองก็มากันแทบทุกครั้ง
เติบโต ทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งจะเห็นว่า ความยั่งยืน คือการ ระหว่างจำนวนของประชากรที่
ผมก็ต้องขอเรียกร้องนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่า
มีส่วนร่วมเรื่องของทักษะอาชีพรายได้ และการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะพูดว่าแย่กว่ารัฐบาลประยุทธ์
จึงมีความคุ้มกัน เนื่องจากเป็นเรื่องของสวัสดิการและต้องใช้งบประมาณ
ก็ยังได้ รัฐบาลประยุทธ์มีการหนีกระทู้บ่อยครั้งก็จริงครับแต่จริงๆแล้วผมว่านับกันได้เลยครับว่า
ดัชนีชี้วัดที่ 3 ก็คือ ความครบถ้วน3 ด้าน
สัดส่วนเนี่ยไม่เยอะเท่านี้แน่นอน
ด้านแรกก็คือ
นะครับเพราะผมก็ขอเรียกร้องครับเห็นอยากเป็นรัฐบาลอยู่เหลือเกินก็ขอความกรุณานะครับมาทำงานกันซะบ้างหลายท่าน
กฎระเบียบและความระวัง กฎระเบียบเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบบำนาญ
ถ้าไม่มาวันนี้ก็รู้เลยครับว่าโดดประชุมสภาเพราะว่าท่านก็เป็นสสท่านก็ต้องมาประชุมสภาอยู่แล้วแต่ก็ไม่มานะครับก็
ในประเทศไทย ด้านที่ 2 คือความคุ้มครองและการสวัสดิการสำหรับสมาชิก
ต้องขอฝากไปทางคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ผมต้องขอให้เพื่อนสสที่เป็นเจ้าของกระทู้วันนี้นะครับมาพูดถึง
ด้านที่ 3 คือค่าใช้จ่ายในการเกษียณ
ความสำคัญแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็โดน
ในประเทศไทยนั้น
เลื่อนกระทู้เดิมๆมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่มาตอบสักทีนะครับแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านรัฐมนตรีบางท่าน
ข้าราชการ ทุกคน หลังจากที่ เกษียณอายุราชการ อายุ 60 ปีแล้ว
ก็มาทุกครั้งครับ
ก็สามารถเลือกที่จะรับบำเหน็จหรือบำนาญได้
แม้กระทั่งบางครั้งหน่วยงานแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ด้วยซ้ำก็ยังอุตส่าห์มาตอบแทนท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับก็ผมเอ่ยชื่อเลยก็ได้ครับรัฐมนตรีช่วยสองท่านอย่างท่านจุลพันธ์กับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 17 มีนาคม 2514 เป็นต้นมา ข้าราชการทุกคนเป็นสมาชิกของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ท่านมณพรนะครับท่านมาแทบทุกครั้งครับคนที่ทำงานก็ทำไปครับคนที่ไม่ทำก็ไม่ยอมทำสักทีครับ
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับสวัสดิการจากภาครัฐ
ดังนั้นปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่รัฐมนตรีในฐานะฝ่ายบริหารควรจะให้เกียรติ
หลังจากที่ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติมานาน สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติมานาน
สภาที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติครับลำดับต่อไปผมเชิญ
ส่วนภาคประชา